รู้จักอาจารย์hirohikoaraki ใน 1 นาที อาจารย์อารากินะครับเกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนปี 1960 นะครับในเมืองเซนไดจังหวัดมิงางินะครับชีวิตวัยเด็กของอาจารย์นะครับเคยเล่าไว้ว่าหนังสือศิลปะของคุณพ่อนะครับเป็นแรงบันดาลใจในการวาดภาพมังงะนะครับต่อมาปี 1980 นะครับอาจารย์ก็ได้เปิดตัวภายในชื่อว่าโทชิยุกิอารากินะครับกับผลงานโป๊กเกอร์อันเดอร์อาร์มนะครับก็ได้รับคัดเลือกในงานเทศกาลอวอร์ดในปีนั้นอีกด้วยนะครับและอาจารย์ได้เริ่มต้นเป็นนักวาดการ์ตูนมืออาชีพในปี 1983 นะครับคูช็อกบีทีนะครับต่อมาปี 1985 นะครับกอเจียไอรินนะครับและเรื่องนี้นะครับก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์นะครับก็คือตัวละครที่มีกล้ามเนื้อกำยำนะครับต่อมาปี 1987 นะครับอาจารย์อารากิก็ได้สร้างสุดยอดผลงานชิ้นโบแดงก็คือโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษและยังทำยอดตีพิมพ์รวมถึง 120 ล้านเล่มภายในปี 2022 นั่นเองนะครับนับว่าเป็นเวลา 30 ปีแล้วนะครับแต่ก็ยังมีคนแซวอาจารย์อารากินะครับว่าหน้าเขายังดูเด็กอยู่เลย ซึ่งอาจารย์ก็เคยตอบแบบติดตลกไว้ว่าเคล็ดลับของความเป็นเด็กก็คือการตื่นมากินน้ำประปาของโตเกียวทุกเช้านั่นเองนะครับ